สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้จัดการนะฮะ บังเอิญว่าได้มีโอกาสไปทำเวิร์กช็อปนะฮะร่วมกับผู้บริหารแล้วก็พนักงานของบริษัทหนึ่ง เขาต้องการที่จะพัฒนาพฤติกรรมบางอย่างในเชิงของการบริหารจัดการทั้งงานทั้งคนของเรียกว่า ระดับที่เป็นหัวหน้าขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ระดับ Leader ขึ้นมาเป็น Sup มาเป็น Manager แล้วก็ไปเป็น Director พยายามที่จะหาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ Leadership Competency ขึ้นมา พอเราทำตรงนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องสอบถามในมุมของพฤติกรรมของผู้จัดการณปัจจุบันว่าพนักงานเองมีความรู้สึกอย่างไร ในมุมมองก็คือต้องการ feedback บางอย่างนะครับ ประเด็นเล็กๆตรงนี้มันทำให้เราเห็นชัดเจนมากว่า พนักงานส่วนใหญ่เนี่ยจะมีมุมมองคล้ายๆกัน คือไม่ต้องการพฤติกรรมบางอย่าง นะไม่ต้องการเห็นไม่ต้องการจะถูก treat ด้วยพฤติกรรมบางอย่างจากผู้จัดการของตัวเองนี่แหละครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็เลยหยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะครับ พฤติกรรมที่ไม่ดีของหัวหน้าต้องพูดก่อนนะครับ ว่าหัวหน้าในที่นี้คือกินความรวมเลยนะครับ ทุกตำแหน่งที่มีลูกน้องไม่ว่าจะเรียกชื่อตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าหัวหน้าเป็นหัวหน้าที่ไม่ดี หรือเป็นผู้จัดการที่ไม่ดีนะครับ บางคนเป็นผู้จัดการที่เก่งมากนะฮะแต่ว่าโอเคยังมีพฤติกรรมบางอย่างติดตัวอยู่ ซึ่งมันทำให้ลูกน้องรู้สึกไม่ค่อย happy แล้วก็อาจจะเหมือนกับถูกทำลายแรงจูงใจบางอย่างในบางช่วงเวลาไปนะครับ ลองมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งก็คือที่พนักงานพูดเยอะมากนะครับ คือพฤติกรรมที่ชมพนักงานแบบไม่จริงใจ เหมือนกับชมแบบขอไปที เขาบอกว่ามีหลายครั้งที่ HR พยายามที่จะส่งเสริมเรื่องของการให้ positive feedback เช่นคำชมนะให้การชื่นชมพนักงานเวลาทำผลงานได้ดี ผู้จัดการบางคนก็พยายามทำแต่ความพยายามของเขากลับกลายเป็นว่าพนักงานรู้สึกว่ามันไม่จริงใจ ชมแบบเป็นหน้าที่แบบนั้นนะฮะ ซึ่งถามว่ารู้ได้ยังไง เขาก็บอกว่าบางทีด้วยความรู้สึกมองตาก็รู้แล้ว บางคนก็ชมแล้วชมเล่าชมแบบทุกอย่างที่พนักงานทำมาก็แม้กระทั่งพนักงานรู้สึกว่ามันก็ปกตินี่นะแต่ผู้จัดการก็ชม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  ซึ่งมันก็มากจนเกินไปมันเลยทำให้พนักงานรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ที่ได้รับคำชมมาเนี่ยได้รับมาแบบจริงใจไหม เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ถ้าเราพัฒนาผู้จัดการเราให้ชื่นชมแบบจริงใจ ต้องมีพฤติกรรมภาษากายอันนี้สำคัญนะฮะ เวลาจะชมใครแบบจริงใจเนี่ยภาษากายแววตาน้ำเสียงมันจะออกมาด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วมันจะมาแค่คำพูดอย่างเดียว พนักงานก็จับทางได้อยู่ดีนะฮะ ประเด็นที่ 2 ก็คือเขาไม่ชอบพฤติกรรมของหัวหน้าที่เป็น มองว่าเป็นตัวเองถูกต้องอยู่เสมอเป็นหัวหน้าที่ไม่เคยผิดเลยทั้งๆที่บางเรื่องเนี่ยหัวหน้าผิดจริงๆแต่หัวหน้าเองก็จะชี้ไปทางอื่นโทษนู่นโทษนี่โทษสภาพแวดล้อมรวมถึงถ้าหนักหน่อยก็จะโทษกลับมาที่พนักงานอะว่าเนี่ยที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าพวกคุณนี่แหละบังคับให้ผมทำ1 2 3 4แบบนั้นนะครับหรือบางครั้งพนักงานเองมีข้อคิดเห็นที่โต้แย้งมุมมองบางอย่างของตัวหัวหน้าเขาเองหัวหน้าก็มักจะมีข้อโต้แย้งมาว่าคุณประสบการณ์กี่ปีผมประสบการณ์กี่ปีสุดท้ายหัวหน้าก็เป็นฝ่ายถูกเสมอซึ่งแบบเนี้ยทำให้พนักงานรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ที่จะทำงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราผิดได้นะฮะผู้จัดการเองก็สามารถที่จะผิดได้ผิดแล้วยอมรับผิดผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกน้องจะให้การชื่นชมมากกว่านะครับ3คือพฤติกรรมที่ไม่เคยจดจำอะไรเลยเป็นหัวหน้าที่ไม่เคยจำอะไรเกี่ยวกับลูกน้องได้เลยนะครับถ้าเราแยกกันนะฮะเรื่องลูกน้องเรื่องคนก็คือบางทีชื่อลูกน้องนี่ยังจำไม่ได้เลยว่าชื่อลูกน้องคนนี้คือชื่ออะไรบางทีก็เรียกผิดนะฮะเรียกชื่อคนนู้นมาเรียกคนนี้เอาคนนี้ไปเรียกคนนั้นอีกทีนึงซึ่งลูกน้องบางทีก็โอ้โหอยู่กันมาตั้งปี2ปีแล้วนี่ยังเรียกผิดกันอยู่ตลอดเวลามันก็สร้างแรงจูงใจในเชิงลบอะครับให้กับพนักงานได้เช่นกันในเรื่องงานก็เช่นกันบางทีก็เยอะไปหมดจนกระทั่งอาจจะไม่ได้เยอะด้วยซ้ำไปแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจมากกว่าเวลาลูกน้องมารายงานเรื่องนี้เรียบร้อยส่งรายงานมาแล้วส่งอีเมลมาแล้วหัวหน้าพอถึงเวลาใกล้ๆที่จะต้องไปประชุมก็มักจะมาตามอีกทีนึงว่าเอาส่งมายังส่งมายังไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยลูกน้องเขาบอกเนี่ยส่งมาแล้วนะวันโน้นวันนี้วันนั้นพอไปเช็คเข้าก็พบเจอพอดีแบบเนี้ยลูกน้องเองก็จะรู้สึกระอาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะส่งไปทุกอย่างทำตามเกณฑ์ทุกอย่างแล้วหัวหน้านี่ลืมทุกสิ่งอย่างไปเลยอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมอีกอันหนึ่งที่พนักงานไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับพฤติกรรมถัดมาคือเป็นหัวหน้าที่ขี้เล่นอ่ะคือชวนลูกน้องเล่นตลอดเวลาเขาอาจจะมองในมุมการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่บางครั้งก็เล่นมากจนเกินไปบางคนเลยเถิดนะครับเอาเรื่องของ ลูกน้องคนนี้มาล้อจนกระทั่งลูกน้องคนนี้รู้สึกไม่ดีแต่ว่าเขามองแค่เพียงว่าได้รับเสียงฮาได้รับเสียงหัวเราะจากเพื่อนร่วมงานคนอื่นจากทีมงานก็จะรู้สึกดีแต่ลืมไปว่าความรู้สึกของลูกน้องคนที่ถูกเอามาล้อเลียนเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะเคสพวกนี้ก็ต้องคอยระวังเหมือนกันนะครับพฤติกรรมถัดมาคือเป็นหัวหน้าที่มีพฤติกรรมตัดสินใจช้าครับเวลาเข้ามาขอคำปรึกษาและต้องตัดสินใจขอคำตอบขอฟันธงหน่อยนะครับหัวหน้าบางคนก็มัวแต่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมากมายจริงๆไม่ได้ผิดนะฮะแต่ว่าถามแล้วถามเล่าอะครับบางคนก็ให้ไปหาเพิ่มเติมมาอีกทั้งๆที่ข้อมูลก็ครบถ้วนอยู่แล้ว จริงๆแล้วก็ต้องย้อนกลับมาคือหัวหน้าเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดสินใจมากกว่าก็เลยพยายามจะยื้อเวลาออกไปแต่ในฝ่ายลูกน้องเองก็บอกว่าเอ้านายใหญ่ก็ตามงานผมมาสุดท้ายมันก็ต้องขอจากนายนี่แหละที่ต้องอนุมัติเรื่องพวกนี้ซึ่งถ้านายยังไม่อนุมัติงานนี้ก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีแล้วถ้านายใหญ่ตามมาจะเป็นยังไงเคสพวกนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหาในการทำงานของตัวพนักงานเองที่มันเดินงานต่อไม่ได้จากการตัดสินใจที่ช้ามากของหัวหน้าตัวเองนะครับพฤติกรรมสุดท้ายที่ลูกพนักงานพูดถึงเยอะเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ในทุกองค์กรนะครับเดี๋ยวนี้ก็ในประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยพบเจอมากเท่าไหร่แต่ถามว่ามีไหมผมว่าก็น่าจะยังมีคือพฤติกรรมของหัวหน้าที่ชอบบูลลี่ลูกน้องหรือว่า harassment ในเชิงของล่วงละเมิดนะครับอย่างเช่นถ้าพฤติกรรมบูลลี่ก็คอยที่จะกลั่นแกล้งลูกน้องที่ตัวเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาลูกน้องคนนี้ไปนินทาให้คนนั้นฟังเอาคนนั้นไปนินทาให้คนนี้ฟังอย่างเงี้ยรวมถึงอาจจะมีการกลั่นแกล้งทำให้ผลงานของเขาเสียหายหรือเอาไปพูดในทางที่เสียหายกับนายใหญ่ซึ่งนายข้างบนเองเขาก็ไม่รู้ครับว่าพนักงานคนนี้เขาทำงานอะไรกันแน่สุดท้ายก็เชื่อผู้จัดการแล้วก็ผลงานของลูกน้องคนนั้นก็แป๊กไปเลยเคสอันนี้ก็ถือเป็นการที่บูลลี่เยอะเหมือนกันนะครับอีกเคสหนึ่งคือล่วงละเมิดเนี่ยก็คือหัวหน้าที่มีแนวแบบเท่าหัวงูนะฮะเป็นลักษณะที่ใช้อาจจะไม่ใช่แบบถึงกับถึงเนื้อถึงตัวแต่ด้วยสายตาด้วยคำพูดด้วยกริยาท่าทางมันบ่งชี้แบบนั้นได้ชัดเจนเนี่ยซึ่งถ้าหัวหน้าเป็นผู้ชายลูกน้องเป็นผู้หญิงลูกน้องเองก็อาจจะรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องทำงานกับหัวหน้าที่มีพฤติกรรมแบบนี้ แต่อย่ามองแค่เพียงว่าหัวหน้าชายลูกน้องหญิงนะครับบางครั้งหัวหน้าหญิงกับลูกน้องชายก็มีประเด็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวเยอะถ้าท่านได้ผมว่าอย่างผมเองเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับหลายๆองค์กรเนี่ยมันก็เห็นประเด็นที่แปลกๆเยอะบางครั้งเราก็ไม่นึกว่ามันจะมีประเด็นแบบนี้ด้วยแต่สุดท้ายมันก็คือการล่วงละเมิดเคสแบบนี้ไม่มีลูกน้องคนไหนชอบ นะฮะอาจจะเป็นในแง่ของการเล่นการเมืองหรืออะไรบางอย่างซึ่งท่านเองเป็นหัวหน้าถ้าสมมติต้องการจะเป็นหัวหน้าที่ดีก็คงต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นพอประเด็นพฤติกรรมพวกนี้ที่มันออกมาเนี่ยเราก็เลยแนะนำไปว่าก็ควรจะต้องมีการวาง competency ที่มีนิยามบางอย่างหรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรนั้นเป็นอยู่หรือหัวหน้าที่มีถูกได้รับ feedback ในทางลบจากลูกน้องเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสว่าเป็นใครนะครับพยายามที่จะหยิบยกเอาพฤติกรรมเหล่านั้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการที่จะปรับปรุงหัวหน้าในองค์กรให้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเคสในวันนี้ที่เอามาเล่าเนี่ยก็ลองเอากลับไปพิจารณาในองค์กรของท่านเองดูก็ได้นะครับว่าถ้ากรณีที่เราวาง managerial competency leadership competency แล้วเนี่ยตัว competency เองมันถูกเขียนไว้อย่างดีอยู่แล้วนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยไอ้พฤติกรรมเล็กๆแบบนี้เรามักจะมองข้ามหรือบางทีก็ลืมไปเลยมันก็เลยทำให้หัวหน้าบางคนก็ได้ competency ที่เป็น leadership คะแนนสูงปรี๊ดเลยแต่ในมุมลูกน้องกลับรู้สึกว่าเขาได้รับการ ได้รับถูก treat แบบที่เล่ามาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบแปลกๆไงว่าเอ้ยทำไมคะแนน leadership สูงแต่ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าหัวหน้าเขาเองไม่เห็นจะมีเลย leadership แถมยังมีพฤติกรรมที่คอยกลั่นแกล้งพวกเราอยู่ตลอดเวลานะก็ต้องหยิบเอา2อันนี้มาเชื่อมโยงกันให้ได้นะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ